Googizy มหากาพย์ภาพยนตร์เสียง ภูมิใจเสนอ ตำนานรักแห่งคินวารี ตอนที่ สาม เสียงกระซิบแห่งป่าลืมเลือน
ณสถานที่ซึ่งกาลเวลาหยุดนิ่ง ที่ซึ่งกฎเกณฑ์ของธรรมชาติไม่ได้เป็นเหมือนที่เคยรู้จัก เมื่อพิมมาลาก้าวเท้าผ่านม่านน้ำตกคีรีเข้าไป โลกทั้งใบของนางก็พลันเปลี่ยนไป เสียงอื้ออึงของสายน้ำที่เคยดังสนั่น พลันเงียบสงัดลงในทันที เหลือเพียงเสียงหยดน้ำที่เกาะพราวอยู่ตามเส้นผมและเสื้อผ้าของนาง ที่หยดลงสู่พื้นหิน ดัง เต็ง เต็ง เบื้องหลังม่านวารีนั้น คือโพรงถ้ำขนาดใหญ่ที่ไม่ได้มืดทึบ แต่มันกลับเรืองรองไปด้วยแสงสีเขียวนวลตา จากมอสและเห็ดรานานาชนิดที่เกาะอยู่ทั่วผนังถ้ำ ชูดี้เดินตามเข้ามา เขายืนนิ่งไปชั่วครู่ น่าทึ่ง เขาพึมพำออกมาเบาๆ ข้าเดินทางมาทั่วหล้า แต่ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
พิมมาลาจ้องมองลึกเข้าไปในความมืดของอุโมงค์ที่ทอดตัวยาวอยู่เบื้องหน้า มันคือเส้นทางที่พวกเขาต้องเดินต่อไป
พร้อมไหม ชุดตี้ถามพลางวางมือลงบนบ่าของนางเบาๆ สัมผัสนั้นทำให้พิมมาลาได้สติกลับคืนมา ทั้งสองเริ่มออกเดิน ย่างเท้าเข้าไปในอุโมงค์เรืองแสงนั้นอย่างช้าๆ ภายในนั้นเงียบสงัด มีเพียงเสียงฝีเท้าที่ก้องสะท้อนไปมา พวกเขาเดินกันไปนานเท่าไหร่ก็ไม่อาจรู้ได้ ในที่แห่งนี้ไม่มีแสงอาทิตย์ ไม่มีสิ่งใดที่บอกเวลาได้เลย จนกระทั่งแสงสว่างรำไรเริ่มปรากฏอยู่ที่ปลายอุโมงค์ ความหวังแล่นริ้วขึ้นมาในใจ พวกเขาจึงเร่งฝีเท้ารีเร็วขึ้น และเมื่อก้าวพ้นออกมา ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า คือภาพที่แม้แต่ในจินตนาการก็ยังไม่อาจวาดได้งดงามเท่า เบื้องล่างคือแอ่งกระทะขนาดมหึมาที่ซ่อนตัวอยู่ใจกลางหุบเขา และในนั้นคือผืนป่าที่พวกเขาไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ต้นไม้ทุกต้นสูงใหญ่เสียดฟ้า ใบของมันมีทั้งสีคราม สีม่วง และสีเงินที่ส่องประกายระยิบระยับเมื่อต้องแสง
มีดอกไม้รูปทรงประหลาดขนาดเท่าจานข้าว บานสะพรั่งอยู่ทั่วทุกหนแห่ง เหนือยอดไม้มีเถาวัลย์เรืองแสงพันเกี่ยวกันไปมา เหมือนตาข่ายแห่งดวงดาว
นี่น่ะหรือ ป่าลืมเลือน ชูดี้เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความยำเกรง มันเหมือนกับหลุดออกมาจากหน้ากระดาษในตำราโบราณ
พิมมาลายืนนิ่งตะลึงในความงดงาม แต่แล้ว ความงดงามนั้นก็ถูกทำลายลง เมื่อนางสังเกตเห็นบางสิ่ง ที่ชายป่าเบื้องล่าง มีเงาสีดำทะมึนเคลื่อนไหวอยู่ มันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและเงียบเชียบ ราวกับเป็นนักล่าที่กำลังซุ่มรอเหยื่อ นางเพ่งตามอง แล้วหัวใจก็แทบจะหยุดเต้น มันคือสัตว์เงา สิ่งมีชีวิตในตำนาน ที่ชาวบ้านคินวารีหวาดกลัวที่สุด มันมีรูปร่างคล้ายหมาป่าขนาดใหญ่ แต่ร่างกายของมันประกอบขึ้นจากกลุ่มก้อนของเงาสีดำสนิท มีเพียงดวงตาสีแดงฉานสองคู่ที่ลุกวาวอยู่ในความมืด ชูดี้ ดูนั่น นางกระซิบเสียงสั่น ชี้ไปยังฝูงสัตว์เงาที่เริ่มรวมตัวกันมากขึ้น
สีหน้าของเขาเคร่งขรึมลงในทันที มือของเขาเอื้อมไปกุมด้ามดาบที่เอวโดยอัตโนมัติ พวกมันคงได้กลิ่นเราแล้ว เราต้องหาทางลงไปจากที่นี่ และต้องเงียบที่สุด
แต่ดูเหมือนว่าจะสายเกินไป สัตว์เงาตัวหนึ่งเงยหน้าขึ้น ดวงตาสีแดงของมันจ้องตรงมายังคนทั้งสอง
ก่อนที่มันจะเปล่งเสียงหอนโหยหวนออกมา เสียงที่เย็นเยียบและบาดลึกเข้าไปในจิตวิญญาณ และในวินาทีต่อมา ฝูงสัตว์เงาทั้งหมดก็หันมามอง แล้วเริ่มวิ่งไต่ขึ้นมาตามหน้าผา ด้วยความเร็วที่ไม่น่าเชื่อ
วิ่ง ชูดี้ตะโกน เขาคว้าแขนนางแล้วออกวิ่งไปตามแนวชะง่อนผา เพื่อหาทางลงอีกด้านหนึ่ง หัวใจของพิมมาลาเต้นระรัว เสียงฝีเท้าของฝูงเงาไล่หลังมาติดๆนางไม่กล้าหันกลับไปมอง ได้แต่วิ่งตามแรงฉุดของเขาไปอย่างไม่คิดชีวิต ทางนี้ ชูดี้ตะโกนชี้ไปยังเถาวัลย์ขนาดใหญ่ที่ห้อยย้อยลงมา เราต้องไต่ลงไป มันดูเสี่ยง แต่ก็เป็นทางรอดเดียว พวกเขาไต่ลงมาด้วยความทุลักทุเล ขณะที่ฝูงสัตว์เงาคำรามอยู่บนขอบผา แต่แล้วหนึ่งในนั้นก็กระโจนลงมา ร่างเงาของมันสลายไปกลางอากาศ ก่อนจะก่อตัวขึ้นใหม่บนพื้นดินเบื้องล่าง แล้วก็ตามมาอีกตัว แล้วก็อีกตัว
เมื่อเท้าแตะถึงพื้นดิน พวกเขาก็ออกวิ่งกันอีกครั้ง มุ่งหน้าเข้าไปในป่าทึบ เพื่อใช้ความรกของต้นไม้เป็นที่กำบัง
พวกเขาต้องวิ่งผ่านดงเห็ดเรืองแสง และกระโดดข้ามลำธารเล็กๆ ที่น้ำในนั้นเป็นสีเงินระยิบระยับ
จนกระทั่งสายตาของพิมมาลาไปสะดุดกับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ที่โคนของมันมีโพรงขนาดใหญ่พอที่จะเข้าไปซ่อนได้ ทั้งนั้น นางชี้ไปที่ต้นไม้นั่น
ทั้งสองมุดเข้าไปข้างใน ชูดี้รีบดึงเถาวัลย์มาปิดปากโพรงไว้เพื่ออำพราง ภายในโพรงนั้นมืดและอับชื้น พวกเขานั่งเดียดกัน พยายามหายใจให้เบาที่สุด เสียงฝีเท้าของฝูงสัตว์เงาวิ่งผ่านไป พวกมันดมกลิ่นฟุดฟิดอยู่ใกล้ๆ พิมมาลาหลับตาแน่น ภาวนาต่อทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณยายเคยสอน ผ่านไปนานจนเหมือนชั่วนิรันดร์ เสียงทุกอย่างก็เงียบลง พวกมันไปแล้ว ชูดี้พูดเบาๆ พิมมาลาถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ขอบใจเจ้ามาก ชูดี้หันมาพูดกับนาง ถ้าไม่ได้เจ้า เราคงแย่แน่ ท่านก็ช่วยข้าไว้เหมือนกัน นางตอบ ความรู้สึกอบอุ่นแล่นวาบขึ้นมาในใจ เมื่อความปลอดภัยกลับมาเยือน คำถามก็เกิดขึ้น ทำไมพวกมันถึงจ้องเล่นงานเรา พิมมาลาถามขึ้น สัตว์ในป่านี้ดุร้ายทุกตัวเลยหรือ ชูดี้นิ่งไปครู่หนึ่ง ข้าไม่คิดอย่างนั้น ตามตำนานแล้ว สัตว์เงาเป็นผู้พิทักษ์ พวกมันจะโจมตีเฉพาะผู้ที่บุกรุกหรือมีเจตนาร้ายเท่านั้น บางที พวกมันอาจจะสัมผัสได้ถึงบางอย่างในตัวเรา บางอย่างที่พวกมันไม่ชอบ เมื่อนางถามว่าจะทำอย่างไรต่อ เถาจึงตอบเสียงหนักแน่น เราต้องไปต่อ เราต้องตามหาศิลาเนตรวารีให้พบ นั่นคือหนทางเดียวที่จะพิสูจน์เจตนาของเรา การเผชิญหน้ากับสัตว์เงาในวันนั้น ได้สอนบทเรียนที่สำคัญแก่พวกเขา มันสอนให้รู้ว่า ในดินแดนที่ไม่คุ้นเคย พวกเขาไม่ได้มีแค่ความแข็งแกร่งทางกาย แต่ต้องมีไหวพริบ และที่สำคัญที่สุด คือสหายร่วมทางที่เชื่อใจกันได้ แต่ป่าลืมเลือน ยังมีความลับอีกมากมาย ที่รอให้ค้นหา ไม่ใช่แค่สัตว์ร้าย แต่ยังมีปริศนาที่ซ่อนอยู่ในความทรงจำของพิมมาราเอง เรื่องราวของอาณาจักรที่ถูกลืม จะถูกเปิดเผยใน เงาของอาทาลุส